บุญในภาษามีข้อหนึ่ง ว่าปันติ ทานมัย บุญที่แก่ ผู้ล่วงลับไปแล้ว เราก็ทุกคนนั้น ไม่ว่าใครเรา ก็ต้องมี ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา ถึงพี่น้อง ถึงลูกหลาน เพื่อนฝูงหลายนั้น เราก็เคยไป งานศพของท่านหลวงมา จะได้ยินพระบางคนที่เรียกว่าอยากทั้งหลายอยู่เรื่อยๆก็แสดงว่า พระเจ้าให้พระเตือน ผู้เกี่ยวข้องว่า ทั้งงานมีการ เสื่อมไปสิ้นไปธรรมดา ทำงานให้เราไหนนั้น ได้ทำบุญทานไว้ ในข้อหนึ่งก็คือว่า ให้กุศลให้แก่ ญาติทั้งหลาย กษัตริย์ทั้งหลาย เทพเจ้าทั้งหลาย ที่อยู่โลกวิญญาณ เราเป็นมนุษย์นี้ เรารู้แต่เพียงโลกนี้ แต่ใจเรื่อง ศรัทธาในพระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ที่เรียกว่า ความรู้ของเรานั้น ยังไม่จำกัด เว้นแต่พวกที่เขาแก่งกล้าเรื่องภาวนา จนเกิดญาณทัศนะอย่างพระเจ้าแสดงว่า ท่านรู้ว่ามีชาติก่อนมีชาติหน้า จึงได้แสดงให้ทราบว่า คนเรามาเกิดชาตินี้เนี่ย คิดว่าไปแล้ว แต่ละวันเดือนปีแต่ชาตินั้น ควรจะมีการ ละบาป ไม่ทำชั่วเพิ่ม บำเพ็ญบุญกุศลเพิ่มเติม เลยรู้ว่าทุกคนจะมีจิตใจ เศร้าหมองเพราะกิเลสจรมา เมื่อมีการเข้าใจ ภาวนา ทำจิตสงบแล้ว จึงมีปัญญารู้ว่า เรื่องของกายนี้ เป็นเพียงเครื่องอาศัย แต่วันแต่เดือนแต่ปีแต่ชาติ เมื่อเรายังไม่ถึงหมดกิเลสแล้ว การเวียนว่ายตายเกิดของเรา ในหลังฐาน ก็ยังมีต่อเนื่อง นั้น แต่ละชาตินั้นเราก็ฟังคำสอนท่าน ย่นมาแต่ละปีแต่ละเดือนแต่ละวัน พออย่างนี้แล้วเรียกว่า เราก็ทำวันนี้ ให้ดีขึ้น ส่วนดีนั้น มาเป็นวันนี้ของเรา จากชาติก่อนปีก่อนเดือนก่อน มาเป็นวันก่อนหรือวันนี้ เริ่มแล้วเริ่มก่อนเริ่มก่อน แต่ถ้าวันเรือ วันหน้าหน้าปีหน้าชาติหน้านี้ จะเราต้องเจอต่อไป จนสุดท้าย เมื่อถึงกัน หมดเวลาแล้ว หมด ลมหายใจแล้ว จึงจะเกิด ชาติหน้าให้เราได้เห็น เมื่อมีผู้เชื่ออย่างนี้แล้ว เราทำตามนะ ถึงไม่มีชาติหน้าเราเป็นคนดี พระเจ้าให้ทำตบุญ แต่สมบูรณ์นำมาความสุข ให้ทานสาธุเรื่องภาวนาบ้าง ให้กุศลบ้างโมทนาอะไรก็บ้าง เมื่อมีการศรัทธาในพระเจ้าเราส่งแล้ว เราต้องรู้ดีว่า เรื่องของวันหน้าได้ไปหน้านั้น เมื่อเราทำดีแล้ววันหน้าได้หน้าก็ดีขึ้น ถ้าใครทำไม่ดีแล้ว วันหน้าได้ไม่หน้าเขาก็ไม่ดี เมื่อพ้นจากโลกนี้ไปแล้ว เรื่องชาติหน้า ถ้าดีมันก็มีความสุข ที่เราไปสู่สุคติ เทวโลกพรหมโลกผลบาน ถ้าใครไม่เชื่อทำความไม่ดี เขาทำไงดีเพื่ออื่น คิดร้ายว่าร้ายทำร้ายผู้อื่นแล้ว นึกว่าเขาดี โอกาสได้เปรียบ แต่เป็นการทำความได้เปรียบกับตัวเอง เพราะเรื่องกฎแห่งกรรมนั้น คนอื่น ทำอะไรเราได้บ้างก็เพียงภายนอก แต่คนที่ทำไม่ดีนั้น เขาทำลายจิตเขาเอง ให้มัน เศร้าหมอง ปวดหัว วุ่นวาย แต่เขาไม่เข้าใจ ที่เราทำดีแล้วก็เพื่ออะไร เราใจจิตสะอาดสงบผ่องใส เมื่อไปเดิม ทำตามพระเจ้า แต่บารมีก็จะเจริญขึ้น ไปที่ไม่ใช่พระเจ้าทำก็ไม่ดี ก็ต้องไว้เสื่อมลง อยู่ในโลก ก็ไม่กฎหมายเป็นเครื่องควบคุม ไปพ้นโลกแล้ว หมดแห่งกรรมนี่แหละ จะจำแนกแยกสัตว์ ให้ ไปสูงกับบนของเขา ไปจำ ข้อมูลของเขาบาปของเขา เราเองเหมือนกัน เพราะหลักใหญ่แล้วมันก็เหมือนกันในกฎแห่งกรรม ก็ทำสาร ที่สร้าง พระต่างๆอย่างนั้นก็ เป็นที่ภาวนาว่า แม้เหตุการณ์จะเป็น ยังไม่แน่ก็ตาม แต่เพื่อความ ปลอดภัยตัวเอง แล้วก็เสริมบุญทำกุศลเสริมเติมไว้ อย่างนี้เรียกว่าอุ่นใจทั้งหลงทั้งหลา อย่างหนึ่งทำแล้วก็มีการ สวดมนต์ เรื่อง น้ำก็เป็นน้ำมนต์ขึ้นมา มนต์บท ก็เป็นการเรียกว่า เป็นมนต์บทที่ ช่วยให้ เป็นสิ่งต่างนั้น ก็ดีขึ้นโดยพุทธมนต์ นั้น พูดถูกได้ก็ตามไป แล้วก็ ก่อนที่กลับก็ควรจะ เอาน้ำมนต์หรือเอา หนังสือต่างๆเอากลับไปเป็น เครื่องช่วยให้เรา ไม่กังวลใจมากขึ้น อันสุดท้ายนี้ก็ขอ อำนาจบุญและเถระกุศลนี้ จงส่งใจเราทั้งหมดทั้งหลายนั้น พ้นจากทุกข์โรคภัยอันใดในประการ เจ้ารวมของมาระโยนะถึงละปรารถนาใดด้วยผลด้วยดีด้วยกันด้วยกัน ยะถาวาเรวังอาภุราปริปุเรนติสานัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปเต อิสิตังปฏิตังโรมังเอปเมวะสมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกปัง ยันโตปนารโตยะถามณิโชติระโต ยะถา เวมาทาน วะโร โก วินะ นารุมังเท วะ วันนารายโย โตเก เน อายุโก ภาวะวิวะ เน เน พุทธ ปัจจายโน ยะ หา โร นามา วัฏ นิ ยุวันโน ยุง ทาโต นิโตธานุภา สัพพะโรคาสัพพะ สัพพะโรคาวิมุตติ เอ อาจารย์ยะสัพพะวันตโล เมตตา มุทิตาอุเบกขาสหคเตนะเจตสา ยา ตเรนังปริตวาวิหารติ สุ โลภะเรโลหังปริวุจติ นา ปะกังสุปินังปัสสติ อา นุสานังอิโยโหติอมนุสานังอิโยโหติ เทวตารักขันติ นา สังคิวาปิสังวาสัทธังวาธัมมติ ตุ วาตังจิตตังสมาธิยติ โม ภาวโนวิปัสสิรติ อาสังโฆ ปรังภควติ โอ นาริหปฏิวิชันโตพระมโลกุปโคโหติ อิ ติพุทธัมมโตติริยังอเวรังอเวราสุขชีวิโน ตังปุญญังพลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต ภาวะนุรามังคลัง รานุราเทวตา สัมมาพุทธานุภาเวนะสัมมาธัมมานุภาเวนะสัมมาสังฆานุภาเวนะ โส ทิโหตุนิรันตรังอรหังพุทโธอิติปิโสภะคะวา สังกัตวา Watanatham เอ ตังเทวามนุสานังพุทธเตเชนะโสตินา รา สันตุปาทวาสัพเพ ทุกขาวุปัสสเมตุเต สังกัตวาธัมมรัตนัง โอสังอุตตมังวรัง อา ริยา อุปัสสมานังธัมมเตเชนะโสตินา อา สันตุปาทวาสัพเพ อายาอุปัสสเมตุเต สังกัตวาสังฆรัตนังโอสังอุตตมังว อาหุนายยัง สังฆเต โรคาโภบา ภาวะตุสามัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สทาโสทิ ภวันตุเต
พุทโธ ธัมโม สังโฆ